ฮัลโหลกัส
ฮัลโหลพลอยคิดถึง
เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันนานสบายดีไหม
สบายดี วันนี้แกไปวันเกิดด้วยกันปะ แกไม่มาไม่ได้นะ พลาดไม่ได้เลย
วันเกิดใครอ่ะ แก ฮัลโหล กัส กัส ฮัลโหล ว้าว ช็อปสนุกเต็มสิบ เซลล์ใหญ่วันเกิด สิบ ปี Lazada ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ช็อปกันรัวๆ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาถึง ห้า เมษายนนี้ ใช้โค้ดและคูปองลดร่วมกันได้ถึง หก ต่อ ดีจังเลยอ่ะ ยิ่งช็อปก็ยิ่งลด เพราะมี Lazada โบนัส ช็อป ห้าร้อย ได้ลดเพิ่มอีก สี่สิบ บาท ชุดนั้นสวยจังเลยอะ หู ว้าว สวยอะ หุยชุดนี้ก็ดี อุ้ยอุ้ยชอบอ่ะ หุย ชุดนั้นสวยสุดเลย ฉันพร้อมละสำหรับงานปาร์ตี้วันเกิด
Happy birthday
เฮ้ย นี่วันเกิดใครเนี่ย
ก็วันเกิดครบรอบ สิบ ปี Lazada ไง แหม ขนาดบอกกระทันหันนะเนี่ย ยังแต่งตัวเป๊ะปังปุริเย่ขนาดเนี้ยก็ต้องยอมเพื่อนสาวแล้วปะ
โอ้ยก็ทุกอย่างมีครบอยู่ในแอป Lazada แล้วไง ของแท้ทุกอย่างสบายใจได้ ยิ่งช็อปเยอะ ยิ่งได้ส่วนลดเยอะ แถมส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะ
อุ้ยคือดีอ่ะ Happy birthday
Happy birthday Lazada
Lazada
Cheers
Lazada.